จังหวัดใดของไทยที่มีพื้นที่เล็กที่สุด
คำตอบคือ สมุทรสงคราม
ดอยอินทนนท์เคยมีชื่อเดิมว่าอะไร
คำตอบคือ ดอยหลวงอ่างกา
จังหวัดที่พระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในประเทศไทยคือจังหวัดใด
คำตอบคือ อุบลราชธานี
จังหวัดใดของไทยที่ไม่มีภูเขาเลย
คำตอบคือ พระนครศรีอยุธยา
แม่น้ำที่ยาวที่สุดภายในประเทศไทยคือ
คำตอบคือ แม่น้ำชี